เอารุ่นเมืองข้าวแรงครับพี่น้อง ย่านฝนตกเอามาแล้วมาแล้วเอา บาทนี้สองตัวครับพี่น้อง คุยกับพ่อฝนต่อรุ่นบาทสองครับบาทแรกเขา หมอมันปานไหน เอามารุ่นบาทที่สอง จวด เมืองบาทนี้ แต่ว่ามือมือวานนี้ว่างนี่ละมัน ข้าวแรง
ปลามันเข้านี้
ครับ
เพราะมองนี่ตีเงียบประจำเนาะ
ครับ
ตีเบ็ดกับเขาดีตัวนี้
อยู่นี่
ช่อง
ช่วง เจ้าคือบ่มาตีนี่สนะ
กันว่า อยากไปใส่ประหลาดนั่นว่า
เฮ้ย อ๋ออยากไปเล่นประหลาดมาเถอะ <laughs> นั่นนั่นสารภาพแล้ว ยังพูดนั่นตีงูๆแล้วครับพี่น้อง สารภาพแล้วบ้านนี้เอาแล้วบ้านนี้เอา บ้านนี้เอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะอ้าวยุบยับเลยบ้านนี้ บ้านนี้ ส่วนกันเมื่อแล้วบ้านนี้ อ้าวบ้านนี้ เป็นยังไงเอา บ้านนี้หมานครับพี่น้อง เต็มแหอาญะ ไปแป้งเข้าติโอ้ยไปคุรามตัวนี้ ไปคุรามกับ ไปคุราม กับไปแป้งขาขาวซอยโอ้เข้าสู้ป่าตัวนี้ โอ้ยบ้านนี้เข้าสู้ป่าครับพี่น้อง ช่วงนี้รุ่น โอ้บาทนี่ขาวครับทีบเลยบาทนี่ บาทเดียวเลยพี่น้องเลย คุณครับเชียนสะดุ้งมายักข้าวแรงครับพี่น้องคุณ มายามมือแรงครับพี่น้อง ปาดมืดขึ้นคักครับพี่น้องได้เบิ่งบ่น้อมื้อนี้พี่น้อง บ่าวเจ๊กย่านฝนอย่างเดียวบ่ย่านหยัง สวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้บ่าวเจ๊กก็ได้มาติดตาม สะดุ้งน้ำแดง เดี๋ยวลงไปรุ่นน้ำกันครับ อยู่ทางล่างนี่แหละสะดุ้ง เอารุ่นเบิ่งข้าวแรงครับพี่น้อง ย่านฝนตกเอามาแล้วมาแล้วเอา
น้ำ
บาทนี้สองตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ได้รุ่น รุ่นจากสิบนาที
ฝนสิมาก่อน
ฝนสิมาก่อน บ่พอกันสองอาทิตย์แล้วพ่อเฮาครับ มื้อนี้เลยมาพ่อกัน
เฮ็ดได้ก็ได้ให้เดียวนึง
ยังอีก
ยังอีกอยู่อันแปดไร่
พอดีละฝนตกใส่
ว่าฝนมาข้างในอยู่
ไปปั่นหน้า
เดี๋ยวจะพาไปให้หนูดอกฝนตก
ครับ
นี่น้ำครับ
พอดีเลยเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิพาไป หายหนูน้ำพ่อแล้วเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวปลาลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
นี่อยู่หนูน่ะ
ครับ เดี๋ยวฝนตกจังหน่อยก่อน
มันมีน้ำหายกัน
ครับ หนูทางบ้านพ่อหลายว่าสัน ว่าสิลองสะดุ้งผืนไม้ขาบ่ได้เนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวมารอบหน้าคือสิได้เห็นอยู่ดอกสะดุ้งผืนไม้เป็นยังไง ใหญ่ครับพี่น้องเอามาอีกแล้วครับมานี่ตัวหนึ่งครับ
จะได้ไปตัดขาไหม แบบแต่ว่ามันเก่า
ผมว่าเก้าพุ่นละ
เหมือน
เก้าก็กว่าพุ่นเด้ผมว่าคิดว่า
มันเน่าก็อันแปดไปหลายเนาะ
ครับ
อันนี้แปดอันที่ เทคทายให้ฟังหน่อยเนี่ย
เอออันใหญ่ๆนั่นนะ
นั่น
ผมว่าใหญ่กว่าพื้นนั่นเด้ ผมคิดว่าใหญ่กว่าพื้นนั่น
นี่นะ
พื้นที่อันเพิ่นเอามาให้เนี่ย ที่ลองเบิ่งเดี๋ยวลองเบิ่งสะดุ้งใหญ่จะคืออายุปาด ฝนมาคักเด้อพี่น้อง
เอาว่านี่ละ
ปลาติดกินฝนนี่สิขึ้นมาบ่พี่น้องอ่ะรุ่นบาทต่อไปพุ่นน่ะ เป็นขอบมาเลยครับพี่น้องบาทนี่ อุ้ยคักครับพี่น้อง ฝนคักเด้อทางขอนแก่นบัดนี้มืดมามืดแล้วครับพี่น้องพุ่นน่ะ
ได้เป็นลมฝนมัน
เอา เดี๋ยวสิได้รุ่นจากบาทครับพี่น้องมาแล้วเด้อบาทนี่
รถที่ใส่
หุ่นรถผมจอดอยู่หุ่นเลยจอดไว้ถึงสะพานหุ่นพ่อ ออกบ่ได้ ยานออกบ่ได้คันฝนตกแงง
พ่อย่านอยู่นี่
เอาไปจอดถึงสะพานนั่นต่อหน้าผมนะ ผมจอดอยู่ถึงสะพานตลอด คันฝนมาแล้วออกบ่ได้ไม่เลีย
มันขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ไม่เลียมาไวขนาดพี่น้อง ตกบ่เหลือครับลักษณะนี้
ถ้าจะได้รถไปจอดกัน
ฮะ เอาบาทนี้ เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนครับ เผลอๆได้ลบฝนพร้อมพุ่นละ
เมื่อวาน
เอาเดี๋ยว อ่ะพอแล้วเอารถไปจอดก่อนฝนฝนมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมารุ่นนะแม่
ปลาอยู่บ้านเราเด้อ
อุ้ยโดดแล้วคุณอยู่ปลายสะดุ้งครับพี่น้อง ออกเวิร์ดบาทเนี่ย โอ้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ปลากระทิงไปจานท้อง
อืม
ท้องมันตัวใหญ่
ครับผม ที่ตกพี่น้องแต่ฝนตกกับว่าได้เบิ่ง เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าคันฝนลิ้นมาเบาเจ๊กจะได้ปิดกล้องเลยนะ ฝนมามาคักครับพี่น้อง เบิ่งเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งฝนก่อนครับพี่น้องฝนมาคักคุณนะ ทะมึนมาเลยครับพี่น้องบ้านนี่พี่น้องบ่ได้เบิ่งดอกคือว่าบ่ได้เบิ่งต่อดอก เบิ่งเอาครับพี่น้อง ทางขอนแก่นเด้อครับพี่น้องขอนแก่นสารคามเด้อเบิ่งเอา คุณนะ เบิ่งเอาครับพี่น้อง มาคัก อยู่บ่ได้แล้วลบไตสะพานพุ่นละ สั่งกระเทิงรถพุ่นละพี่น้อง ฝนคัก อ้าว บ้านนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งสองตัวสามตัวครับของ บางยาบาวเจ๊กก็ได้ไปมุมพุ่นพอดี โอ้ยคู่ฝนใหญ่เลยบ้านนี้ พี่น้องบ่เหลือ
งับห้องแม่
คุณครับ มือนี่ปลาขึ้นคักเด้อครับทางเขื่อนยางขึ้นว่าบ่เหลือ คุณนะ คู่ฝนพี่น้อง ขันโตกกับมืออื่นมาไหมแม่วะ <laughs> มือนี้ฟ้าวแล้วได้ปลาพากันได้ปลาไปนี่ ยังบ่ได้เลยครับ มาตั้งแต่มื้อเช้าเนี่ยตีสี่คือเก่าละ <laughs> มาตีสี่เดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงเกือบหกโมงแล้วครับ จังหวะป่าซีนี่บอกว่าถือบ่แน่นอนครับพี่น้อง แต่ว่ามาคักบ่เหลือดอก ฝน บาทที่ครับของ มาคักแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง มาครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งว่างเลย ตึ๊บ ย่านอยู่ย่านลมนี่แหละ ย่านลมบ่แม่นหยัง ย่านลมแฮง คุณนะ สิว่าไงก่อนที่แม่เฮา <laughs> สะดุ้ง ไงก่อนครับบาทสุดท้ายครับเดี๋ยวจังเบิ่งไหมครับพี่น้อง <laughs> ย่านหนีมาท่าน <laughs> ย่านหนีมาท่านคุณน่ะ มาแล้วครับพี่น้องไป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 ตัวไฟตัวมันมานี่ไงแล้วแม่ <laughs> มาแล้วครับเป็นตาย่านครับพี่น้องฝนไม้ฟ้าไม้เด้อบาทเนี่ย ไปเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งขี้ฟ้าไปน้ำมันละ ตาย่าน รถที่ออกมาได้อีกอันนึงเด้ อย่านอย่างเดียวครับพี่น้อง รถออกมาได้ ไปรี่ก่อน มุนนะ มืดทะมึนมาเลยครับพี่น้อง ฝน มืดคักเดี๋ยวจังเบิ่งไหมครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว ลงเม็ดแล้วบัด โอ้ว่าสิให้พี่น้องได้รุ่น ไปยาวๆเนี่ย บ่ได้รุ่นเลย เอามื้อนี้ก็ไปก่อนครับไปก่อนครับสวัสดีครับ